ในบริเวณมณฑปที่บูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ มี พ่อปู่ฤาษีอยู่ทั้ง4ด้าน และมุมนี้นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปเก่าแก่ให้เราได้สักการะบูชากันด้วยครับ ครับ ในความเชื่อ ของไทยเรานะครับ ถือเป็นบรมครู ทุกแขนงทุกสาขาวิชา คนที่ จะประสบความสำเร็จนะครับ ต้องรู้จักกตัญญูต่อคุณครูครับ ซึ่งเราก็จะนับถือพ่อปู่ฤาษีนี่แหละครับ เป็นบรมครูของทุกแขนงทุกสาขาวิชา ถือพ่อปู่ฤาษีนี่แหละครับ เป็นบรมครูของทุกแขนงทุกสาขาวิชา ไม่ใช่เฉพาะการแสดงเท่านั้นนะครับ ยังมีอีกสรรพวิชาอีกมากมายครับ ที่มาจาก ปู่ฤาษีครับ สำหรับปู่ฤาษีของภายในมณฑปพระพุทธบาทเนี่ยนะครับ จะเป็นพ่อปู่ฤาษีโบราณเลยนะครับ ที่สร้างมาตั้งแต่สมัย แรกๆเลย คู่กับพระพุทธบาทนี้มาเลยนะครับ เป็นพ่อปู่ฤาษีที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีอยู่ทั้ง4มุมครับ มีหมอดูบางท่านนะครับ ได้แนะนำให้คนมา แก้เคล็ด เสริมดวง ให้มาบูชาปู่ฤาษีที่เนี่ยครับ เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก สำหรับปู่ฤาษี เป็นที่ทราบกันนะครับ ว่าเป็นบรมครูของทุกวิชาทุกสาขาอาชีพ ครับศิษย์ดีต้องมีครูครับ อย่าลืมคุณครูนะครับ